กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับไทยลีก Score Table พบกันในวันนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ครับ เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ครับ เรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง สาม วันกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นด้วยวันศุกร์ที่ สิบเก้า ครับ มีเตะ หนึ่ง คู่โปลิศเทโร FC เปิดบ้านเอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป สามประตูต่อศูนย์ วันเสาร์ที่ สิบแปด ครับ คู่แรกเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะชลบุรี FC ไป หกประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาพีทีประจวบ FC เปิดบ้านเอาชนะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาตราด FC เปิดบ้านเสมอกับลำพูนวอริเออร์ไป สองประตูต่อสอง คู่ถัดมาอุทัยธานี FC เปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อสอง วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ครับ คู่แรกขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย FC ไป ห้าประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมานครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่าย บี จี ปทุมยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อสาม และคู่สุดท้ายครับราชบุรี FC เปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือ FC ไป สองประตูต่อสอง ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบเก้า เสมอ เก้า แพ้ หนึ่ง ยิง หกสิบสอง เสีย ยี่สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก สามสิบหก มี หกสิบหก คะแนน อันดับที่ สอง ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบหก เสมอ สิบ แพ้ สาม ยิง ห้าสิบห้า เสีย ยี่สิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียบวก สามสิบเอ็ด มี ห้าสิบแปด คะแนน อันดับที่ สาม การท่าเรือ FC แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบห้า เสมอ เก้า แพ้ ห้า ยิง หกสิบหก เสีย สามสิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบเก้า มี ห้าสิบสี่ คะแนน อันดับที่ สี่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสี่ เสมอ เก้า แพ้ หก ยิง ห้าสิบห้า เสีย สามสิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบเก้า มี ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ ห้า เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบห้า เสมอ สี่ แพ้ สิบ ยิง หกสิบเอ็ด เสีย สี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบแปด มี สี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่ หก ราชบุรี FC แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สิบสาม ยิง สามสิบหก เสีย สามสิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก หนึ่ง มี สามสิบหก คะแนน อันดับที่ เจ็ด ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ แปด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบ ยิง สี่สิบสอง เสีย ห้าสิบ ผลต่างประตูได้เสียลบ แปด มี สามสิบห้า คะแนน อันดับที่ แปด อุทัยธานี FC แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ เก้า เสมอ แปด แพ้ สิบสอง ยิง สามสิบเก้า เสีย ห้าสิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสาม มี สามสิบห้า คะแนน อันดับที่ เก้า พีทีประจวบ FC แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ แปด เสมอ สิบ แพ้ สิบเอ็ด ยิง สามสิบสาม เสีย สามสิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบ สาม มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ แปด เสมอ สิบ แพ้ สิบเอ็ด ยิง ยี่สิบเก้า เสีย สามสิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบ สาม มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ แปด เสมอ เก้า แพ้ สิบสอง ยิง สามสิบเจ็ด เสีย สี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบ มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบสอง ลำพูนวอริเออร์แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ สิบสาม ยิง สี่สิบสอง เสีย สี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ ห้า มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสาม สุโขทัย FC แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ สิบห้า ยิง สามสิบสี่ เสีย ห้าสิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบสาม มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสี่ โปลิศเทโร FC แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบห้า ยิง สามสิบหก เสีย หกสิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบเจ็ด มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ สิบห้า ชลบุรี FC แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ สิบสี่ ยิง สามสิบ เสีย ห้าสิบ ผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบ มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน และอันดับที่ สิบหก ตราด FC แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ หก เสมอ แปด แพ้ สิบห้า ยิง สามสิบแปด เสีย หกสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบสาม มี ยี่สิบหก คะแนน และตามด้วยโปรแกรมสุดท้ายของฤดูกาลครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมคู่แรกชลบุรี FC เปิดบ้านพบตราด FC คู่ถัดมาสุโขทัย FC เปิดบ้านพบลำพูนวอริเออร์ คู่ถัดมาสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านพบเมืองทองยูไนเต็ด คู่ถัดมาราชบุรี FC เปิดบ้านพบพีทีประจวบ FC คู่ถัดมา บี จี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านพบโปลิศเทโร FC คู่ถัดมาการท่าเรือ FC เปิดบ้านพบนครปฐมยูไนเต็ด คู่ถัดมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบขอนแก่นยูไนเต็ด และคู่สุดท้ายทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านพบอุทัยธานี FC ทุกคู่เตะพร้อมกันเวลา สิบแปดนาฬิกาครับผม ครับผมในสัปดาห์นี้ก็ได้แชมป์รองแชมป์แล้วก็ทีมร่วงตกชั้น สาม ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แชมป์ก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ รองแชมป์ก็เป็นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดและทีมตกชั้น สาม ทีมครับ ทีมแรกโปลิศเทโร FC ทีมที่สองชลบุรี FC และทีมสุดท้ายครับตราด FC ก็ต้องกล่าวขอแสดงความเสียใจกับทั้ง สาม ทีมที่ตกชั้นไปด้วยครับ และขอให้ฟื้นคืนมาไทยลีกหนึ่งได้ใน ซีซั่นเดียวครับ เหมือน บี จี ปทุมเหมือนสุโขทัยนะครับผม เอาละครับสำหรับในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับนัดปิดฤดูกาลครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ